เราพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีการย่อยอาหารปกติแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตมันจะย่อยอาหารเพื่อว่ามันจะต้องการเอาพลังงานเข้าไป กินอาหารเนี่ยเพราะว่าเราต้องการพลังงานเว้ยน้องๆแล้วกินอาหารเพื่อร่างกายจะได้รับพลังงาน แต่คราวนี้ถ้าพูดถึงแบคทีเรียเนี่ยยังไม่มีระบบย่อยอาหารนะครับการย่อยอาหารของแบคทีเรียเป็นอย่างนี้วาดรูปนะนี่คือเซลล์แบคทีเรียนะครับวาดนิวเคลียสไหมให้ทายพี่วาดนิวเคลียสถูกไหม <laughs> ไม่ได้นะครับเพราะแบคทีเรียเป็นเซลล์โปรแคริโอตเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสเป็นนั้นลบออกลบออก แบคทีเรียเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสนะครับเวลาแบคทีเรียจะย่อยอาหารนั้นมันกินอะไรมันจะกินพวกซากสิ่งมีชีวิตเช่นหมาซากพืชซากสัตว์อะไรเงี้ย ที่อยู่ในดินอะไรเงี้ยนะที่เป็นสารอินทรีย์ต่างๆนะครับแบคทีเรียเวลาย่อยอาหารนะครับมันจะปล่อยเอนไซม์ออกมาอาหารของแบคทีเรียก็คือซากนะซากพืชซากสัตว์ซึ่งอาหารจะตัวใหญ่กว่าแบคทีเรียเพราะแบคทีเรียมันเป็นเซลล์เล็กๆถูกไหมมันก็จะปล่อยเอนไซม์ออกมานะครับนี่เอนไซม์ก็ออกมาถูกย่อยเสร็จใช่ไหมก็จะกลายเป็นโมเลกุลเล็กๆอย่างเช่นในนี้มีโปรตีนอยู่ใช่ไหมครับพอเอนไซม์ไปย่อยโปรตีนมันก็จะได้เป็นกรดอะมิโนถ้าในนี้มีพวกแป้งอยู่เจอเอนไซม์ย่อยก็จะได้เป็นน้ำตาลกลูโคสออกมาเห็นไหมเป็นโมเลกุลเล็กจากนั้นมันจึงถึงดูดซึมครับดูดซึมเข้าไปในเซลล์แบบนี้เพราะฉะนั้นการย่อยของแบคทีเรียแบบนี้ถือว่าเป็นการย่อยนอกเซลล์นะภาษาอังกฤษเรียกว่า extracellular แปลว่านอกเซลล์ extracellular digestion นะครับย่อยนอกเซลล์การย่อยเนี่ยคือตรงนี้เห็นไหมการย่อยคือตรงนี้นะย่อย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 จนกลายเป็นโมเลกุลเล็กๆการย่อยนั้นเกิดนอกเซลล์เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นการย่อยของแบคทีเรียนี้ถือว่าเป็นการย่อยนอกเซลล์น้องๆจะพบในพวกจุลินทรีย์ทั้งหลายเช่นแบคทีเรียเชื้อรายีสต์อะไรพวกนี้นะครับมาอีกตัวหนึ่งสมมุติว่าเกิดใหม่ไปเป็นโปรโตซัวตัวนี้โปรโตซัวตัวนี้ชื่อว่าอะมีบาอะมีบารูปร่างเซลล์เป็นไงรูปร่างเซลล์ก็จะแบบยึกยือยึกยือแบบนี้นะมีนิวเคลียสแล้วนะครับเซลล์ของอะมีบามีนิวเคลียสแล้วเพราะเป็นเซลล์ยูแคริโอตนะครับแล้วคราวนี้ตรงเยื่อหุ้มเซลล์มันสามารถเลื่อนไหลไปมาได้มันสามารถยื่นเท้าเทียมหรือ pseudopodium ออกไปเพื่อเขมือบอาหารนี่อาหารนี่สีส้มๆนี่อาหารนะน้องๆอาหารของอะมีบายื่นไปฟึบจับล้อมเลยนะครับพอสมมติอะมีบากินอาหารครับก็กินเขมือบเข้ามานะอาหารก็จะถูกจับนี่อาหารของอะมีบาคืออะไรรู้ไหมต้องกินเซลล์ที่เล็กกว่ามันอะไรที่เล็กกว่าอะมีบาสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำโอเคก็ได้แต่ถ้าเป็นไรน้ำเนี่ยไรน้ำจะใหญ่กว่าอะมีบานะพี่บอกให้อะมีบากินแบคทีเรียนี่แบคทีเรียคือนี่ไอตัวบนนี่เห็นไหมแบคทีเรียมันเป็นเซลล์เล็กๆเวลาย่อยมันจะย่อยนอกเซลล์เวลาอะมีบากินอาหารมันจะกินแบคทีเรียเป็นอาหารครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆอยากหาอะมีบาในธรรมชาตินะให้ไปหาในแหล่งน้ำที่ชื้นๆมืดๆแล้วก็มีพวกซากพืชซากสัตว์อยู่เพราะอะไรเพราะว่าแหล่งนั้นจะมีแบคทีเรียเยอะแบคทีเรียเป็นอาหารของอะมีบาเดี๋ยวอะมีบาจะมาแล้วก็ไปตักแหล่งน้ำนั้นมาก็ไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูน้องอาจจะเจออะมีบาโอเคคราวนี้อะมีบาเนี่ยจะอาศัยกระบวนการแบบนี้นะครับคือยื่นเซลล์ออกไปแล้วก็ล้อมอาหารเข้ามานะครับกระบวนการแบบนี้ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยสั้นๆจะเรียกว่าเขมือบแต่ถ้าเรียกให้มันหรูหรากระบวนการเขมือบนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า phagocytosis โอเค คราวนี้พอเขมือบเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเอาเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยล้อมไออาหารนี้เอาไว้ถูกไหมแล้วก็สร้างเป็นถุงไว้ในเซลล์ ถุงนี้เรียกว่า food vacuole ส่วนไอถุงเขียวเนี่ยมันคือถุงที่อยู่ในเซลล์นี้อยู่แล้วมันคือไลโซโซมครับเก่งมากไลโซโซมเป็นถุงบรรจุเอนไซม์นะครับเพื่อทำหน้าที่ย่อยภายในเซลล์เนี่ยการย่อยของอะมีบาจึงเป็นการย่อยในเซลล์ครับภาษาอังกฤษมาแล้วนะแล้วเรียกว่า intracellular นะครับ digestion มาดูต่อตัวที่ 3 อันนี้เริ่มเป็นสัตว์แล้ว 2 ตัวแรกนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีทางเดินอาหารนะครับแต่ตัวนี้ครับไฮดราจะเริ่มมีทางเดินอาหารแล้วครับหน้าตาเป็นไงนี่ไฮดราก็จะเป็นแบบนี้มีหนวดหนวดด้วยนี่ไฮดราเป็นอย่างนี้มันก็จะมีหนวดหนวดมันเรียกว่า tentacle นี่อันนี้นี่หนวดมันนะนี่หนวดมันมีเข็มพิษด้วยนะนี่ถามช่องนี้ใครตอบได้การย่อยอาหารของไฮดราจะเกิดในช่องนี้ครับไม่ใช่ semicircular canal ให้ตอบอีกที อะไรล่ะดีมากดีมากมีคนตอบแล้วมันชื่อว่าช่อง gastrovascular นะครับแล้วก็ cavity แปลว่าช่องว่างนะครับช่อง gastrovascular cavity เนี่ยช่องนี้มันคือทางเดินอาหารของไฮดราแต่คราวนี้เวลามันกินอาหารนะครับมันเข้าทางนี้แล้วก็ออกทางเดิมเพราะฉะนั้นจึงเป็นทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่ากินและขี้ออกไปทางเดียวกันเหมือนฟองน้ำไหมฟองน้ำไม่มีทางเดินอาหารเลยไม่เหมือนฟองน้ำเนี่ยเวลาจะย่อยอาหารเนี่ยจะเป็นการเขมือบเข้าไปย่อยในเซลล์แต่ไฮดราย่อยในเซลล์หรือนอกเซลล์เดี๋ยวมาดูไฮดรานะไฮดราย่อยได้ทั้งในเซลล์และนอกเซลล์ครับคราวนี้เซลล์ที่เกี่ยวกับการย่อยเนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่อยู่ใกล้ๆกับไอ้ช่องเนี้ยนี่คือเซลล์สีฟ้าก็คือเซลล์ที่ติดกับช่อง gastrovascular เซลล์เรียงกันตรงนี้คือเนื้อเยื่อชั้นในนะไอ้ส่วนสีขาวเนี่ยคือเนื้อเยื่อชั้นนอกมันจะมีเนื้อเยื่อ2ชั้นนะครับสัตว์กลุ่มนี้เนื้อเยื่อชั้นในเรียกว่า gastrodermis ส่วนเนื้อเยื่อชั้นนอกเรียก epidermis นะครับมีเนื้อเยื่อ2ชั้นคราวนี้ย่อยในเซลล์หรือนอกเซลล์เรามาดูกันนะครับเซลล์บางเซลล์เนี่ยมันจะปล่อยเอนไซม์ออกมาอย่างนี้อาหารก็ถูกย่อยย่อยเสร็จก็ดูดซึมเข้าเซลล์ฟึบเซลล์นี้ปล่อยเอนไซม์มาย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าเซลล์เพราะฉะนั้นไอเซลล์ที่ปล่อยเอนไซม์ออกมานอกเซลล์อย่างนี้ย่อยในทางเดินอาหารเนี่ยถือว่าย่อยนอกเซลล์นะครับเข้าใจไหมย่อยในนี้ไม่ใช่ในเซลล์เซลล์คือตรงนี้โอเคคราวนี้แป๊บหนึ่งไอเจ้าไฮดราตัวนี้นอกจากจะย่อยนอกเซลล์แล้วเซลล์บางเซลล์สามารถเขมือบอาหารเข้าไปย่อยในเซลล์ได้ครับอย่างเช่นสมมุติว่านี่คืออาหารใช่ไหมไอเซลล์เนี่ยมันเขมือบเลยครับแววแววอย่างเงี้ยอาหารก็ถูกเข้ามาในเซลล์แล้วก็มาย่อยในเซลล์เพราะฉะนั้นไฮดราเนี่ยมันจะมีเซลล์บางเซลล์ที่สามารถย่อยในเซลล์ได้ด้วย สรุปแล้วย่อยได้ทั้งนอกและในเซลล์ครับจบเนื้อเยื่อชั้นนอกเรียกอะไรเนื้อเยื่อชั้นนอกสีขาวนะเรียกว่า epidermis นะครับคราวนี้ถ้าเป็นเนื้อเยื่อชั้นในนี่สีฟ้าตรงนี้เขาเรียกว่า gastrodermis เพราะฉะนั้นคำว่า gas เนี่ย gastro gastric อะไรต่างๆเนี่ยมันจะแปลว่าเกี่ยวกับทางเดินอาหารหรือเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าพี่เป็นโรค gastritis ก็จะแปลว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะครับพวก gastro อะไรเนี้ยแปลว่ากระเพาะหรือว่าแปลว่าทางเดินอาหารก็ได้นะครับโอเค การหลั่งเอนไซม์ออกมานอกเซลล์เนี่ยก็คือเป็นการย่อยนอกเซลล์นะ เพราะฉะนั้นย่อยนอกเซลล์ตรงนี้พี่เขียนว่าหลั่งเอนไซม์แต่ถ้าย่อยในเซลล์คืออะไร คือไม่ได้หลั่งเอนไซม์ออกมานะครับ แต่ใช้วิธีเขมือบเข้าไปในเซลล์ก่อน แล้วก็ใช้เอนไซม์จากไลโซโซมย่อยภายในอีกที เพราะฉะนั้นถ้าย่อยภายในเซลล์เนี่ยพี่เขียนว่าเขมือบ